สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรแต่ว่าเรามาดูการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับจะมีดาวศุกร์ดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีก็ดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้เนาะในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ชาวกรกฎนั้นอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ค่อนข้างมีการเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะอาจจะมีการเดินทางไปไปมามาค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารอะไรกับต่างถิ่นแดนไกลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของการที่อาจจะมีการปรับโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างใหม่นิดนึงนะครับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตหรือว่าในเรื่องของการไปอยู่ในต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับหรืออาจจะแบบมีการเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะไม่ค่อยอยู่กับที่อะไรประมาณนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการปรับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของอย่างที่ว่าไลฟ์สไตล์ สิ่งต่างๆของชีวิตของตัวเราเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการปรับโยกย้ายสิ่งต่างๆได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวกรกฎนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปและค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคต คืออาจจะต้องแบบมองการไกลนิดนึงไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงปุ๊บ สองสาม วันแล้วจะดีขึ้นไม่ใช่นะครับใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอย่างน้อยหรือ สองสาม เดือนเลยแบบนี้เป็นต้นมันถึงจะมีโอกาสดีๆนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแล้วปุ๊บดีปั๊บมันไม่มีหรอกครับมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแล้วดีปั๊บเนี่ยแสดงว่ามันถึงนะจุดที่เราแบบ อดทนมานานแล้วอ่ะอันนั้นน่ะนะครับมันถึงจะแบบว่าปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บได้ปั๊บเลยอันนั้นน่ะมันแปลว่าเราเปลี่ยนแล้วถูกต้องด้วยแบบนั้นเป็นต้นนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะที่เรามาดูกันต่อนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยเดินนำหน้าลัคนาไปอยู่ในเรือนการเงินนะมันก็ทำให้ชาวกรกฎนั้นมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับจะแลกเรือนเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันนะครับก็ในช่วงประมาณ แต่แป๊บเดียวแค่สามวันนะครับจริงๆมันเอฟเฟกต์ตั้งแต่เดือนตุลาปลายเดือนตุลานะครับจนถึงสามพฤศจิกาการเงินเนี่ยจะสลับเรือนกันเป็นอนุเกษตรเนี่ยทำให้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จในช่วงแรกพอในช่วงหลังเนี่ยนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะเดิน มาอยู่ที่ราศีกันใช่ไหมครับทำให้การเงินของคุณนั้นก็อาจจะค่อยๆ drop ลงมานิดนึงแต่ก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมเพราะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเล็งกับดาวอาทิตย์ด้วยพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคใช่ไหมครับเล็งมาที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมันก็หมายถึงว่ามีได้เกณฑ์สัมพันธ์ที่ดีมันแปลว่าเราก็ยังมีงานมีเงินนะครับยังหมุนได้โอเคดีและตำแหน่งของการเงินเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งพันธุถึงแม้จะเป็นนิดก็เถอะนะครับแต่อยู่ในตำแหน่งเรือนเกณฑ์ลัคนายังไงก็มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่จริงๆน่าจะได้อัมพุเกณฑ์ด้วยนะครับเพราะเป็นสี่กับลัคนาด้วยนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวได้เช่นบางครั้งเนี่ยอาจจะมีแบบปัญหาให้ต้องไปจัดการต้องช่วยเหลือต้องแบกรับภาระตรงนี้นิดนึงหรือบางคนอาจจะเอาเงินเนี่ยนะครับไปผ่อนบ้านผ่อนรถไปรีไฟแนนซ์นะครับหรือไป ซ่อมรถซ่อมบ้านนะครับต่างๆรีโนเวทบ้านแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็มีโอกาสที่จะ จริงๆมันก็เป็นอะไรที่ถ้ามองในระยะ long term ก็ถือว่าดีนะครับ การปรับปรุงที่อยู่อาศัยแล้วมันสวยงามมันดีขึ้นมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นถูกไหมครับส่วนเรื่องของรถน่ะเราไปแบบรีโนเวทรถหรือไปซ่อมรถอะไรแบบเนี้ยไปปรับปรุงมันน่ะมันก็ดีขึ้นมันก็ทำให้สมรรถนะในการขับขี่ทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยดีขึ้นถูกไหมครับอ่านี่แหละ คือสิ่งที่ดีอันเนี้ยเราก็ต้องมองในสิ่งที่ดีด้วยไม่ใช่มองแต่ว่าเสียตังค์อย่างเดียวนะครับเราก็ต้องมองว่าโอเคถึงแม้น่าจะเสียตังค์แต่มันก็ได้สิ่งดีๆกลับมาบ้างไม่ใช่ว่าเหมือนแบบ ละลายไปเฉยๆเลยแบบนั้นไม่ได้ประโยชน์ถูกไหมแต่นี้อย่างน้อยเราก็ยังได้สิ่งดีๆเข้ามาอันนี้เราก็ต้องมองในทางที่มันเป็น positive บ้างอย่าไปมองแต่ลบแบบเสียเงินเสียเงินเสียเงินนะครับอะไรประมาณนั้นเข้าใจว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะครับข้าวยากหมากแพงอย่างเงี้ยแล้วเรายังต้องมาเสียเงินกับสิ่งที่มันเป็นเงินก้อนเงินใหญ่ที่จะต้องเสียต้องบำรุงต้องอะไรเงี้ยแค่ ลำพังกินอยู่ใช้มันก็แทบจะไม่พอหมุนแทบจะไม่ทันถูกไหมครับแต่ยังต้องมาจ่ายค่ารถต้องมาจ่ายค่านั่นค่านี่นั่นนู่นนี่แบบเนี้ยถูกไหมครับแต่เราก็ต้องหันกลับมามองตัวเองแล้วถามตัวเองก่อนว่าอ่าถ้าเราไม่มีรถถ้าเราไม่ไปซ่อมเราไม่มีรถ คุณต้องขี่รถเมล์นะคุณต้องนั่งรถเมล์นะคุณก็ไปนั่งรถเมล์สิก็จอดรถไว้ที่บ้านก็จบถูกไหมมันก็ยากสังขารตัวเองไงทุกอย่างอ่ะอยากได้ความสบายก็ต้องซื้อด้วยเงินก็ต้องใช้ด้วยเงินอ่ะมันเป็นกฎ แรงดึงดูดของธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะเราก็ต้องเลือกสักทางหนึ่งคุณจะลำบากไปขึ้นรถเมล์นะครับขึ้นรถไฟขึ้นนั่นขึ้นนี่หรือคุณจะยอมมีรถส่วนตัวแต่ต้องไปซ่อมไปบำรุงล่ะถูกไหมครับมันก็ต้องแลกเหมือนกันนั่นแหละจุดประสงค์ของคุณอะซื้อรถเพราะอะไรล่ะอืมนะครับเราก็ต้องแบกรับภาระมันไปตลอดนั่นแหละเพราะเขาถึงบอกว่าซื้อรถเนี่ยเท่ากับเป็นหนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับนะประมาณนั้นมันไม่ได้แบบเหมือนซื้อที่ดินแล้ว ที่ดินมันจะขึ้นในอนาคตมันไม่ใช่แบบนั้นไงอันนี้มันผิดวัตถุประสงค์เราก็ต้องอยากได้ความอำนวยความสะดวกเราก็ต้องเสียแพงกว่าเพื่อจะต้องยอมจ่ายกับสิ่งที่เราจะแลกความสะดวกสบายนะครับหรือบางคนอาจจะแบบซื้อรถหรูเพื่อแบบมีหน้ามีตาทางสังคมใดๆมันก็แล้วแต่ตัวคุณแต่ก็อยากจะบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราก็ต้องบำรุงรักษาถูกไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องแลกนิดนึงเนาะอันนี้คือทำความเข้าใจไม่ได้ว่านะครับแค่พูดเหตุผลให้ฟังว่าอีกแง่มุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้คิดนะครับประมาณนั้น และก็ระมัดระวังการเดินทางนิดนึงเคารพกฎจราจรอย่าขับรถเร็วแล้วก็พยายาม มีสติกับการเดินทางนิดนึงนะครับพระฤหัสบดีเล็งมาที่อาทิตย์อังคารโอเคช่วยเหลือบรรเทาตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องมีสติในการเดินทางมากๆนิดนึงเนาะในช่วงนี้นะครับมันก็สุ่มเสี่ยงนิดนึงแหละเอออันนี้แล้วก็ข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็การ ออยู่ในบ้านเนี่ยในครอบครัวใครเป็นครอบครัวใหญ่ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีแรงกดดันมีแรงปะทะบ้างกับในเรื่องของคนในครอบครัวในช่วงเดือนนี้นะครับอันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะแต่การเงินเนี่ยยังถือว่าโอเคดีนะครับยังถือว่าประสบความสำเร็จได้ยังถือว่าการเงินค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีถึงแม้จะไม่ได้หวือหวานะครับแต่อย่างน้อยก็เงินไม่ตึงมือมากเกินไปก็ยังหมุนได้โอเคดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเป็นประนะครับอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าจริงๆแล้วอะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จที่ดีแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเนาะและก็ระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับความอึดอัดใจความรู้สึกกับ คนในสังคมนิดนึงเพื่อนพ้องของเรานิดนึงหรืออาจจะต้องมีปัญหากับบุตรบริวารอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรแปลว่าบริวารแปลว่าลูกของเราด้วยนะครับไปอยู่ร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์เนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินกับบริวารเช่นบริวารอาจจะแบบทำปัญหาอะไรแบบเนี้ยให้เราต้องมาช่วยเหลือต้องจัดการในเรื่องการเงินอะไรแบบเนี้ยหรือเรากับเขาอาจจะมีการตกลง ผลประโยชน์ต่างๆไม่ลงตัวกันเช่นลูกน้องอาจจะคิดว่าเราจ่ายเงินเดือนไม่คุ้มเขาหรืออะไรแบบนี้มันก็จะมีประเด็นปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขสถานการณ์นิดนึงหรือบุตรบริวารของเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายอาจจะทำแบบเช่นอาจจะทำโทรศัพท์พังทำให้ต้องเราต้องไปควักต้องไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกให้หลานใหม่แบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็มีโอกาสได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังโชคดีตรงที่ว่าผลงานของเราเนี่ยเด่นมากเลยปรากฏเลยนะครับสุภะอลิเนี่ยไปอยู่ในเรือน กัมมะและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับและอยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาบอกเลยว่าชาวกรกฎเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ของคุณนี่คือแบบเติบโตพัฒนาต่อยอดในสายงานเยอะมากมีคนนิยมชมชอบดีมากมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนต่างๆนะครับการบริหารการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างดีงามนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถือว่าการงานค่อนข้างดีแต่มันจะมาเสียเรื่องบุตรบริวารนิดนึงต้องดูแลเอาใจใส่บุตรบริวารนิดนึงนะครับเพราะบางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาให้เรา pop up ขึ้นมาให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขนิดนึงก็มีสติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณก็จะยังอยู่รอดปลอดภัยบริหารจัดการได้ประสบความสำเร็จดีนะครับเรื่องของการงานนั้นโอเคมากๆเลยนะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องบุคคลเล็กน้อยให้เราต้อง ปวดหัวต้องแก้ไขนิดนึงเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใจเย็นๆนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างดาวความรักเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้อีกนานอยู่พอสมควรแล้วในช่วงแรก หนึ่งถึงสาม เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเล็งดาวศุกร์ด้วยนะครับช่วง หนึ่งถึงสาม พฤศจิกาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความอึดอัดความรู้สึกที่มันมีปัญหากับความไม่เข้าใจกับเรื่องคู่ของคนรักในช่วง หนึ่งถึงสาม พฤศจิกาหลังจากวันที่สามนะครับดาวศุกร์จะโคจรออกจากราศี กัน การเงินนะครับเข้าสู่ราศีกันเนี่ยทำให้สถานการณ์สิ่งต่างๆนั้นบรรเทาลงดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องเป็น long distance relationship นิดนึงอาจจะมีการแบบต้องอยู่ห่างต้องอยู่ไกลกันมีระยะห่างกันบ้างหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปอาจจะยังดูไม่ค่อยลงรอยกันถามว่ามันมีโอกาสเลิกกันไหมมีแต่ยังไม่มากนะครับมีบ้างเล็กๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่ที่ว่าเรากับเขาจะปรับกันได้มากแค่ไหนถ้าปรับกันได้มากมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้สูงแต่ถ้ายังปรับแล้วยังจูนกันไม่ได้หรือเป็นอะไรที่มันเป็นความแบบยิ่งห่างไกลมันก็ยิ่งทำให้ความรักของเรานั้นจืดจางอันนี้แหละมันคือสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะยังไม่ได้เลิกตอนนี้แต่มันอาจจะเป็นผลของความกดดันที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรากับเขาอะไม่ค่อยมีเวลาให้กับกันและกันมันก็อาจจะทำให้เกิดความนอยความรู้สึกที่อาจจะดูแบบไม่เติมเต็มกันและกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ความรักนั้นจืดจางแล้วก็ ห่างไกลแล้วก็ อาจจะดูจบกันไปก็ได้แต่เท่าที่ดูว่าถ้าเกิดเราเนี่ยค่อยๆประคับประคองไปคิดตัดสินใจอะไรโดยการมีเหตุและมีผลแล้วมองการไกลนะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเลยเพียงแต่อาจจะต้องแบบให้เวลานิดนึงแล้วกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กับกันและกันให้มากพยายามเข้าใจกันและกันนะครับแล้วทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้ด้วยดีเนาะ ไม่ได้แปลว่าดาวคู่ตกมรณะจะต้องเลิกเสมอไปนะครับแค่อาจจะมีเงื่อนไขเข้ามาให้เราต้องจัดการคิดตัดสินใจนิดหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ